ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ วันนี้เซียนร้อยป่าก็มาเปิดตัวเปิดคลิปเนาะในป่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็เดินมาหลายป่าแล้วพี่น้อง วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร ไปตามเก็บรังเก่าก็มีแต่เขาเอาไปไม่งั้นเขาก็ย้ายหนีพี่น้อง อ่ะก็ย้ายมาป่าใหม่มาเจอรังหนึ่งพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าเซียนร้อยป่าเชาได้หรือเปล่านะพี่น้อง ก็เพิ่งจะเคยเอาผึ้งอ่าผึ้งใหญ่ผึ้งหลวงกับต้นมะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับผม อ่านู่นเลยพี่น้องเอ้ย รังครับ อยู่กับต้นบักพร้าวเลยนู่นนะ แหมรังใหญ่ซะด้วยพี่น้อง นี่ก็เป็นครั้งแรกอะเนาะที่ว่าเซียนร้อยป่าเออจะลองเอาผึ้งตีผึ้งกับต้นมะพร้าวเนี่ย ครับผมก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะลอง ทดลองดูนะพี่น้องเนาะว่าเซียนร้อยป่าจะเอาได้ไหม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวทำครบแล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งติดรังเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แม่ยอดบักพร้าวเลยพี่น้องเอ้ย ยังสูงครับ โอ้เหนื่อย ตีทอยมาเกือบยี่สิบกว่าตัวนะพี่น้องโอเคครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่าพี่น้องมาลุ้นน้ำลุ้นรังว่าจะมีหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยพี่น้อง แม่ บนยอดมะพร้าวเลยครับผม มีหัวน้ำครับผม เป็นครั้งแรกนะที่เซียนร้อยป่าขึ้นมา เอาบนต้นมะพร้าวพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีที่ตั้งกล้องหรือเปล่านะพี่น้องโอเคครับ เดี๋ยวตั้งกล้องตัดกันเลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้องมุมกล้องก็จะได้ประมาณนี้เนาะ หาที่ตั้งกล้องลำบากพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ลำบากหน่อยพี่น้องเอ้ย มันไม่มีกิ่งมีก้านจับ โอเคครับถุงใหม่ครับ ถ้าไม่ชัดยังไงก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง มุมกล้องมัน ยากจริง สุดยอดเลยนะสุดยอดเลยพี่น้อง หัวน้ำพี่น้อง สวยๆใหญ่ๆเลยครับผม เดี๋ยวมาฝาดยางกันครับผม หนึ่งแผ่นครับผม แผ่นที่สองครับ โอเคครับพี่น้อง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวลงต้นเจอกันด้านล่างเลยครับผม เอาครับลงต้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เหนื่อยจริงๆพี่น้องเซียนร้อยป่าก็ไม่เคยตีผึ้ง กับต้นมะพร้าวสักทีเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ว่าเซียนร้อยป่าตีเนาะ เหนื่อยมากๆเพราะว่าต้นมะพร้าวเขาไม่มีกิ่งมีก้านจับเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตีทอยขึ้นไปอีกแล้วที่หนงที่นั่งมันก็ลำบาก ได้อีกหนึ่งแผลพี่น้องเอ้ย เลือดโชกจ้ะ โอ้ อะประมาณนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะอัปเดตท้ายคลิปทีเดียวนะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดินทางต่อเลย ครับ หลังจากที่ย้ายป่าใหม่มานะพี่น้องเนาะ ก็มาเจออีกหนึ่งรังพี่น้องรังไม่ค่อยใหญ่หรอก ไม่รู้ว่าเป็นหรือยังพี่น้อง เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับ นี่พี่น้องรังหนึ่งรังไม่ค่อยใหญ่แล้วครับ แต่เชิงจะออกหนาๆนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ก่อนดีกว่าพี่น้อง ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเป็นอ่ะ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราย้าย หมายย้ายจุดกันดีกว่าพี่น้องคอยติดตามลุ้นไปด้วยกันนะพี่น้องเนาะว่าจะได้รังเพิ่มไหมครับผม นะครับพี่น้องโอ้เสร็จเลยป่า หาจนป่าแตกเลยไม่เจอไม่เห็นอะไรส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นผึ้งใหม่พี่น้อง นะก็เลยแบบ ยองย้ายเข้ามาอยู่ดูแถวแถวที่ว่าแถวบ้านเซียนร้อยป่าเนาะ ที่ว่าตอนไว้เนาะ อ่ะก็ไปดูมาแล้วสองรังพี่น้อง ย้ายหนีหมดเลยเหลืออยู่รังหนึ่งครับอ่าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูอ่ะจะเป็นรังอ่า ที่ว่าเซียนร้อยป่าตอนไว้รอบที่แล้วนะพี่น้องเนาะ อ่ะเขาก็สร้างรังเพิ่มอยู่นะ อ่ะประมาณสิบกว่าวันนี่แหละพี่น้อง อ่าก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราก็ คอยไปลุ้น ว่าเขาจะมี หัวน้ำหรือเปล่านะพี่น้อง ถ้าทำครบเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งติดรังเลยพี่น้อง นะครับพี่น้อง วันนี้ก็ขึ้นมาถึงรังเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะ รัง อ่าก็สร้างเพิ่มอยู่นะพี่น้อง แต่รอบนี้เซียนร้อยป่าก็น่าจะเอาแค่หัวน้ำแหละพี่น้อง รังก็จะปล่อยไว้เหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องตัดกันเลยพี่น้อง มุมกล้องก็จะได้ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็จะเอาแค่หัวน้ำอย่างเดียวครับ รังก็จะปล่อยทิ้งไว้เนาะ ได้หัวน้ำหน่อยนึงก็ยังดีครับผม สะสมปนเปนไปเรื่อยพี่น้อง ถุงกระดันร่วงอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ถือหัวน้ำลงอีกแน่เลยเจ็ดเลยป่ะ อืม เนี่ย หัวน้ำพี่น้องได้อยู่ครับ สักแบนนึงนี่แหละ โอเคครับประมาณนี้เลยพี่น้องลงต้น เดี๋ยวเจอกัน นะครับพี่น้องปิดคลิปสำหรับวันนี้ครับผม อ่ะเสียงเลยป่าก็ เพิ่งออกงานเช้ามาเนาะ ก็หาได้ก็ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายนี่แหละพี่น้อง อ่ะวันนี้ก็มีผลงานมาฝากพี่ๆน้องๆอยู่สองลังเนาะ ส่วนใหญ่วันนี้เซียนร้อยป่าก็ จะเจอถ้าเป็นแบบผึ้งใหม่ซะมากกว่า อ่ ก็ไม่เจอแล้วก็หาไปมิ่มก็ยังไม่เห็นเลยพี่น้อง อ่ะก็เป็นครั้งแรกเนาะ ที่ประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เซียนร้อยป่าตีผึ้ง อ่ะบนต้นมะพร้าวครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้อง อ่ะก็ประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูผลงานครับ อ่ะผลงานก็จะประมาณนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นหัวน้ำรังแรกนะพี่น้อง อ่ะใหญ่ๆสวยๆอันนี้ก็จะเป็นรังที่สองครับผม อ่ะแล้วก็ได้มิ่ม อ่ะมิ่มสองรังนะพี่น้อง อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับผลงานสำหรับวันนี้ อ่ะ เซียนร้อยป่าก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง อ่าแล้วคอยติดตามครับว่าคลิปต่อไปเซียนร้อยป่าจะพาไปหาอยู่หากินอะไรประเภทไหนแนวไหน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปนอนก่อนละครับ